ไม่ได้ติดตามข่าว แล้วก็ทุกอย่างเป็นเรื่องอนาคตตัวผมเอง อาจจะสมัครก็ได้ ไม่สมัครก็ได้ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในวันท้ายๆว่า คิดยังไงเพราะว่าตัวผมเองผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลเยอะแยะ มีงานที่จะต้องทำเยอะแยะ แต่ถึงแม้จะมีงานส่วนตัวเยอะแยะแต่ผมไม่เคยทำให้งานของสมาคมเสียหายหมายความว่างานในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบนะครับคือ เดินทางเบี้ยเลี้ยงเดินทางกินอยู่หลับนอน นี่คือสมาคม ผลการแข่งขันในสนามไม่ใช่ ของผมเลย เพราะโค้ชผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือก นักกีฬา ผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือก นะ โค้ชจะจัด ใครลงเล่นวันนั้นผมก็ไม่รู้ โค้ชจะเล่น 4-2-3-1 หรืออะไรก็แล้วแต่ แบบเพชรแบบพลอยแบบ เงินแบบทองผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วมันจะมาบอกผมว่าจะให้ผม ทำยังไงพอผมโทรไปบอกว่าคนนี้เล่นไม่ดีโค้ชบอกเสือกอะไรอ่ะเป็นโค้ชเหรอ อ่ะผมบอก คนนี้ ไม่ควรจะเล่นทั้งที่เราก็ดูบอลเป็นนะบางทีคนนี้มันไม่น่าเล่นเลยแล้วลงมาเล่นได้ยังไง แต่ก็ต้องทำใจว่าเราเป็นนายกสมาคมเราไม่ใช่โค้ช เดี๋ยวก็ถามว่า C license จบยัง แล้วก็ตายแล้วไปไม่เป็น เพราะฉะนั้นผมจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ แต่คนไทยชอบเอามามั่วรวมกัน จริงไม่จริง น้องๆให้ ฟังก็ดูว่าผมต้องให้ความเป็นธรรมผมถ้า แค่เรื่องหาเงินเนี่ยผมจะตายหาอยู่แล้วยัง <laughs> จะไปเอาเรื่อง เอาแค่เรื่องหาเงินสนับสนุนทีมชาติเนี่ยผมยังจะตายหาอยู่แล้วแล้วจะให้ผมไป เลือกนักฟุตบอล เลือกโค้ช จัดตัวนักฟุตบอลวางแผนเล่นอีก อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วเล่นคนเดียวนี่แหละตั้งแต่ภารโรงยันผู้จัดการเลย <laughs> จริงเลยอีกหน่อยวันหน้าเห็นพี่เดินกวาดถนนหรือถูพื้นก็วันนั้นแหละ จะไล่พวกนี้ออกหมดเลย โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ